ตาเอ๋ ตาเอ๋ ชื่ออะไรเราอะ ชื่ออะไร เราชื่ออะไรอะ แล้ว ชื่ออะไร ลิงกัง ลิงกัง อันนี้ลิงกังสำหรับ เอาไว้ขึ้นต้นมะพร้าวขึ้น มะพร้าวนะคะ ตาเอ๋เอ้ <laughs> ลิงกับหมา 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 โอ้ ลิงกับหมา ลิง ลิงกับหมา อะไรวะอะไรวะ มาแล้ว มาแล้ว ลิงกับหมา มาแล้ว ลิง ลิงกับหมา ลิงกับหมา ลิงกับหมาหยอกกัน <laughs> อ่ะอ่ะเอาเอา เอา เอา ดูดิ ดูดิ อ่ะ นี่ เอ๊ะ นั่นน่ะ ลิงกับหมา <laughs> อ่ะ หมีระวังนะ ระวัง <laughs> เฮ้ย ลิงกับหมาหยอกกัน ลิงกับหมา ลิงกับหมาหยอกกัน เอาเอา เอา ดูสิ ดูสิ ไข่นุ้ย ไข่นุ้ย <laughs> ชื่อไข่นุ้ยเปล่า อะ ไข่นุ้ยเปล่า โอ้ ไปแล้วแหละ เอาเอา ชึบ อืม เอามา ชึบ อืม อ่ะ ตอนนี้หมาเริ่มหอบแล้ว หมาเริ่มหอบแล้ว เนี่ย เออ กังเริ่มโมโหแล้ว กังเริ่มโมโหแล้ว ลิงกังนะคะ กังเริ่มโมโหแล้ว เอ้ย กังเริ่มไม่สนใจแล้ว กังไม่สนใจหมาแล้ว เอ้า กังไม่สนใจหมาแล้ว หมาอะไรชอบหยอกกัง